อืมสวัสดีครับ วันนี้ของเล่นใหม่ของน้องพร้อม สวัสดีครับยัง สวัสดีครับมา สวัสดีครับ ต้องขอบคุณป้าเอนะครับ
เรียกป้ามามันแก่
เออเรียกเอ่ออะไร
อีเอก็ได้
อีเหรอ อี อีเออ่ะน้องพร้อมไปเล่นก่อน อันนี้เป็นรถคันใหม่คันแรกในชีวิตของน้องพร้อมเลยนะครับ อันนั้นคันเก่าไม่ใช่นะนี่คันเก่านี่เป็นมรดกตกทอดเมื่อ หลายรุ่นละ นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ แต่ไม่รู้ประกอบยังไงนะ อืมคิดว่าไม่น่าจะยาก
อีเอบอกว่าให้มันอยู่ได้ถึงสามวันนะห้ามพร้อมทำพังนะ
นะโอ้โหอยู่ได้อันนั้นยังอยู่ได้เลย นะ ลายลายพร้อมเลยโอ้โห ไอ้มาไอ้ปลาปลามา หอมปลาปลาก่อน
เสี่ยง
ไม่เปลี่ยน ดู
เฮ้ยขี้มูก
อืม
พร้อมครับ
พร้อมเนี่ยข้างประมาณ
พร้อม
นั่นแน่อันนี้อันนี้เป็น
นั่นแน่
ล้อหน้าเนาะ เดชานะปลาปลาครับ
แน่นๆนะป๊าป๊า
ต่อถูกว่าไม่รู้ ตลกมากเลยอ่ะ
อะไรแค่เนี้ยเหรอ
ใช่
เอ้ยมีอีกถุงหนึ่งนะ
ฮะจริงอ่ะ
มีทั้งหมดสามถุงอะใช่ไหมแกะออกมาสามถุงยัง
อืมแกหมดละ นี่น่ารักดี
อันนี้คงต้องนั่งแล้วมั้ง
น่ารักดีอ่ะ
พร้อมพร้อมมันเล่นให้มันถูกๆไม่ใช่หมุนแต่ล้อลูก
อืม เชิบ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  อืม น่าจะเหมาะกับพร้อมดีเนาะจะตัวตัวเตี้ยเตี้ย
ตัวไม่ได้เตี้ยพูดจาไม่รู้เรื่องป่าป่า
เด็กกับตัวเล็กๆอ่ะ
เออพร้อมแค่ตัวกู๊ดเอง
นะตัวพุดอีกแล้ว
พร้อมครับอ้าวทำไมอ่ะอันนั้นเหรอ อ๋ออันนั้นเร็วกว่าเหรอลูกเหรอ
พร้อมบอก พร้อมบอกนานเหลือเกินนะช้าๆโอเค
พร้อมครับมานี่เนี่ย พร้อมครับ เนี่ยเอาขยะอะพลาสติกอะไป อังซะอังใส่กล่องไว้ อังนี้อังนี้
อ๋อแล้วก็จะมีนี้
อังไว้
ถูกแล้วล่ะ
ถูกไหม
ถูกแล้ว
เอาไปอังสิเอาไปติวเอาไปติวติวคือปะปา
อ๋อต้อง ทำนี่ก่อน ไปครอบก่อน
เฮ้ยปลาปุสึนะ
ปลาปลานี่ไม่ใช่ปลานู่น
หยีหยีปุสึให้ปลาปา คือปลาปา หยีปุสึ แต่หยีปุสึ
โอ้โห รถ รถคันกระพุดรถน่ารักน่ารัก ของ น้องพร้อม อืม พร้อม